กลายเป็นเป้านิ่งไงเขายิงไง
วิเกมหลุด
ยา ไอ้บ้า อ้าวนี่ผมเข้ามาคนแรกเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
เอาละฮะ เรามาเริ่มความหรรษายามค่ำคืนนะฮะ
อุ้ยเกมหลุด
กับ Scavenger Mode ว่ะ
ตอนนี้รอครบคนก่อนแล้วค่อยไปลุย คุณนาค
ทีมอื่นๆก็มีประมาณเท่านี้เหมือนกันเหรอ
น่าจะประมาณเนี้ย
อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย
เอาละครับงานนี้
เอ้ยชายสองหญิงสอง
ช่าง ตอนนี้แบบว่าตอนลุ้นดวงกันแล้วว่าเราจะเจอใคร รู้สึกว่าโหมดเนี้ยเราต้องคุ้มกันถิ่นฐานของตัวเองอะนะ
ใช่
เวรกรรม
เอาละฮะงานนี้
เอาไงดี จะแบบคุ้มกันเฉยๆ หรือว่าแบบจะไปบุกฝ่ายอื่นด้วย
มันต้องไปเอาของอ่ะ เพราะผมจำไม่ผิดต้องยึดฐานปะใช่ปะ
ใช่ครับยุทธฐาน นั่นนะเห็นธงไหมฮะเห็นธงมีทั้งหมดสองสี่หก
เราต้องยึดที่ได้มากที่สุด
ให้ตายสิผมไม่อยากจะไฟกับคนเลยตอนนี้ให้ตายสิ
เรา
2
มี
1 เปิด ทาง
There are lots of supply points in this area.
มีทั้งหมดสามทีมครับจะมีทีม
We're here to bring in the goods, but also clear out any hostiles in your
สีส้มสีเขียวและสีน้ำเงิน
พยายามอย่าไปปะทะกับทีมอื่นแล้วกัน
path. Once the barricades are down, there'll be plenty of scavengers.
พยายามเอา ตัวเองให้รอดก็พอแล้ว ที่แน่ๆต้องสู้กับซอมบี้อัพเวลตัวเองไปด้วยนะ
เราไม่เน้นอะไรมาก เราเดี๋ยวไปดูยึดธงครับยึดธงยึดธงทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ที่แน่
ไปไป
บิงแม่บิง
ๆเร็วเร็วเข้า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 เดี๋ยวโดนยึดไปซะก่อน
วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้อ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 
คุณกิ๊ฟไปไหนอะ
เฮ้อ
เอาคุณกิ๊ฟล้างท้าย
เฮ้อพัง
วิ่งวิ่งช้าวิ่งช้า
เออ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 พัง
He's
เอาเลย
สิเฮ้ย
gigantic and out of control.
พังยากนะ
ทุบครับทุบ ทุบทุบทุบ
Quite a prize to be won if you ask me.
เอ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ข้างหลัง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 
เด็กนี่ออกไปออกไป
เอาไป สมอง สมอง
ทุบครับทุบทุบทุบเอาคนไปตีประตูคนหนึ่ง
เอ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ยพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟพี่
เร็วตีกระแพงต่ออย่าหยุด
ตัน ตัน
เมื่อกี้มาตีกระแพงต่อไป
ตีกำแพงไป
ติวติว
เอาไปเลย เอ้ย
ผมได้ของอะไรมา ตัน ไม่เป็นไรผม
คนตาย
กันได้อยู่
skill อะไรวะ
เย้เวลอัพแล้ว
ทำไม skill ผมปล่อยกลิ่นสกิล
QR นี่มันอะไร
skill R ผมมันปล่อยกลิ่นนะไม่รู้เป็นไร
ปล่อยกินสกังเหรอ
กำสกังว่ะ
เรามันเหมือนลมพายุอะไรสักอย่าง
มันอ๋อมันไอ้ที่เป็น skill 3อะมันจะช่วยแบบเพิ่มกำลังใจให้เพื่อนได้ด้วยการร้องตะโกน ไม่รู้เพิ่ม damage เอ้ยผมจะตายแล้วคุณกิฟต์ฮิวหน่อย
เออครูดาว
สตันมัน
เออ
ก้า
เออ
It's a full-on battlefield here, mate.
เรียบร้อย
แล้ว ไปยึดฐานตัวเองพวกนั้นเริ่มยึดของตัวเองกันแล้วน่ะ
Get busy.
ของเราอยู่ไหน
Someone's beaten us to it.
อันนี้คือ
There are
เฮ้ยเหม
ของเรา
เฮ้ย
scavengers about.
ือนเรามีรถด้วยหรือเปล่า
ฝั่งซ้ายหนึ่งตัวฝั่งซ้ายหนึ่งตัวผมรู้สึกนะ
ไม่ได้มาอะไรปะ
เอ้ยมันกระพริบธงหนึ่งอ่ะแปลว่าน่าจะเป็นฝั่งซ้ายหนึ่งตัว เอ้ยหนึ่งทีม
เออ
อย่าไปยุ่งกับมันเรายึดที่เอายึดธงเราก่อน
เออเมื่อกี้เราเพิ่งจะเปลี่ยนที่เกิด
อุ้ยทำไมเราบิงบิง
แหลกแน่เลยยึดครับยึด
ผมลน <laughs> ผม
เอาผมกันให้ตีไป
ตามหลังอยู่คนเดียว
โอเค รอ
เออ
เยอะเยอะเยอะ
เออ ผมมีลางสังหรณ์ว่าที่เราคนที่เราเล่น ด้วยอ่ะน่าจะเป็นคนต่างชาตินะ
ไม่เป็นไรฮะบอกเขา Happy Birthday to you
คืออะไรอะเราปล่อยควันนี่คืออะไรหรอ
ไม่รู้อ่ะพอดีผมไม่ได้อาบน้ำก็เลยมีกลิ่นนิดหน่อยโทษที
เออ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 
ใช่นะ
เก็บของเก็บของ
เฮ้ย ตกใจ ตกใจ
โอเคยึดได้แล้ว
โอ้มสตัน เอาแล้วพลังของผมไป
เฮ้ยเรายึดได้ก่อนใครเพื่อนเลย ไปเอาอีกอันกัน
He's gigantic and out of control.
ข้างล่างข้างล่าง
Quite a prize to be won if you ask me.
อ้าวไม่ใช่ข้างหน้า เหรอ
มานี่ทางนี้ตามมาตามมา
ข้างล่างซ้ายนี่รู้สึกว่าจะมี
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
คน
วิ่งไปวิ่งไป
นี่ไงนี่ไง รู้สึกพวกเขาจะยึดไม่สำเร็จหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ไม่
โอ้ยอ้วนไอ้อ้วนบ้าออกไปอีกเด็กอ้วนดี
เออ
สตัน เอากำลังใจไป
เออนั่นไงผมเจออีกทีมแล้ว อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยช่วยด้วย
ได้แล้วโอ้ยสละ
สมองสมอง อ้าว
เจอผมเจอทีมอื่น
หนีไม่ใช่เลยนะเอ็น
ผมเจอทีมอื่น
เออ
คิดว่าเสียคิดว่า
จะหนีไปไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแยกกันอย่าแยกกันด้วยกันด้วยกันคุณกิ๊บตามมาฮะ ไปเร็วไปเร็วพี่ก้าไหนที่หนึ่ง
เอาไงดีเอาไงดี
มาดีมาดี
สู้ไหม ไฟเลยไฟเลยมันมีปืนว่ะ
เราก็มีปืน
เขามีมีดอะ
เออ
ไอ้อ้วนนี่อีกแล้ว
มาบ่อยจริง อืม
เฮ้ยมันมาสองคน
โอ้แรกแรกแรก จะตายแล้วจะตายแล้วรู้ไหม
เออเฮ้ยมันมี skill เปลี่ยนซอมบี้กลายเป็นพวก อันนี้ skill อะไรเนี่ย
ผมว่าถอยดีกว่าพวกมันเก่งกว่าถอยดีกว่าทิ้ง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 ไม่ไหว
โอ้ โอ้ช่วย
เราแหลกอ่ะ
เห็นเหรอมันเขาเก่งกว่า
ถอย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 สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ถอยถอยถอย
อุ้ย
ยาวเลย
เห็น
วิ่งเลยวิ่งผมซ้ายแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย
เอาพี่กิฟหาย
เดี๋ยว ไม่อะ
โดนดึงอ่ะมันมี
กิฟหาย
skill ดึงด้วยอ่ะ ตายเบี้ยว
อ้าวเวรกรรมเราลืมคุณ
ไปแล้วตัวฮิวตายวะ
มีวิ่งวิ่งไปแล้วมันก็ดึงกลับมาด้วยแหละ ดูดิแอบดู
เออ
วิ่งต่อไปเอ๊ะเราไปดูจอคนอื่นไม่ได้เหรออ๋อดูได้
ได้ครับ
อ้าวเฮ้ยเกิดแล้วอ่ะ
เป็นบาร์
เดี๋ยวขอฮิ
หมดแล้ว
เกิดอยู่ไหนฮะ
วตัวเองก่อนคุณกิฟต์รีบ
หิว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 ก่อนหิวก่อน
เฮ้ยจุดกากบาทมันเคลื่อนขยับได้นี่หว่า
Someone's beaten us to it. There are scavengers about.
เฮ้ยมันจะไปฐานเรา
เราไปถ่ายมันเลย
มันจะไป ไม่มันจะไปยึดฐานเราอยู่
เราเนี่ยเราจังหวะนี้เรายึดฐานมันเร็วๆไปยึดฐานมัน
เอาจริงไง
เอาเลย
เฮ้ยแต่
backdoor backdoor
ผมรู้สึกว่า
เร็ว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 ไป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 
เฮ้ยอ๋อมันมีแล้วมันมีแล้วมันกลับมันกลับมันกลับแล้วมันเดินกลับแล้ว
มันเดินกลับมาแล้ว
โอ้ยอีหนูออกไปเด็กว่าออกไป
ไอ้นี่มาอะไรเนี่ย
ฉันมีแค่ไม้พายจะไปสู้เลยพวกแกวะ
โอ้ โอ
เราเปลี่ยนไปยืนข้างบนดีกว่าคุณกิ๊ฟอยู่ไหนฮะ
เราโดน Smoker ดูดอยู่ตรงฐานจ้ะ
เดี๋ยวไปช่วย
เอาชิบหาย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเออ เออ
นี่นี่แน่
เออ
อันนี้คืออะไรวะ
เอา จะหนีไปไหนจะหนีจะหนี
F คืออะไรวะ
ไปยืนข้างบนครับไปยืนข้างบนเฮ้ยมันต้องเอาของไปเก็บที่ฐานปะไม่รู้ดิ
มา
อุ้ย
ของวันนั้น
นี่คือ skill อะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้
เมื่อกี้
skill ยาพิษหรือเปล่า
หรือว่าทำให้ซอมบี้เป็นพวกหรือเปล่า
ตีไม่โดนเลยเลย
ไม่รู้เดม
โอ้โห cooldown เป็นร้อยอ่ะ ไม่น่า ใช้เลยค่ะ
They're taking our supply point.
ถ้าไม่ตาย ultimate
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อ ถ้าไม่ตาย
ใช้ทำไม่ตายไปเก็บเพื่อน
ว่างดิ
ไอ้ส
ไปบ้า
โอ้ยทำไมเรา blink จัง
ไอ้ smoke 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 เอ้ยของ
ไปเก็บของไปทางนี้
วันนี้รู้สึกจะเป็นของคาร์บเฮ้ยมันยึดฐานเราอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออชิบหายเลยระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวอร์
เราไปยึด เสาบนเลยก็ได้ฮะถ้างั้น
เออ
โหถ้าของสู้ไม่ได้ก็สู้ไม่ได้จริงๆในเกมนี้
ตายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกด เออชุบชีวิตได้นี่หว่า
กดยังไงอ่ะ
ก็ได้
กด X
เอ็ก
กด X ที่ศพ
เราขึ้นไปยึด
อ้าว
เราไปยึดเลนบนเรายึดเลนบน
เอ้ย
เราไปยึด
มีคนมาคนนึงมีคนมาคนนึง
เอาไงเดี๋ยวมันตามเรามา
อย่ายุ่งกับมันอย่ายุ่งกับมันเราสู้มันไม่ได้เราต้องโอ้ยยึดแค่ หนีเสือป่าจระเข้อะเจอทีมสีเขียว
What the ช่างเหอะ
แต่สีเขียวมีคนเดียวนะ
เฮ้ยรู้สึกว่าสีส้ม
เราโดนยึดไปแล้วอะไรไงเราก็ต้องยึดสักอันน่ะ
สีส้มไม่มีพื้นที่แล้วนะ
โอ้ยถอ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 ยไหวเหรอ หายตัวได้อะ
โอ้โห โอ้โห skill อี กาโอ้โห
The fuck off
แม่เจ้า อย่าสิเฮ้ย
มันไฟกันแรงมากเลย
เออเออ ของตกเลย
โอ้
แอะ เอือก
เอาผมรอดคนเดียวเหรอเนี่ย
He's gigantic and out of control.
เอ อ
พวกเราสู้ไม่ได้
Quite a prize to be won if you ask me.
เลยอ่ะ
พวกเขามีฝีมือแต่พวกเรา no ครับแต่พวกเรา no
ว่าเราเพิ่งจะเล่นเมื่อกี้นี่เองนะ
เออไป up บอกเราไป up level ไปสูงกว่านี้แล้วค่อยโผล่มาดีกว่ามั้ง
We're not gonna lose this one. After him!
พี่พี่ดูดิ
เราต้อง
สีเขียว
ของเราหายหมดเลยปะ
สีเขียวยึดสามตำแหน่งน้ำเงินสามตำแหน่งสีส้มแม่งไม่ได้สักตำแหน่ง
เนี่ยแอบยึดเสีย
ไปยึดสักอันหนึ่งอ่ะเอาสักอัน
ไปแอบยึดเสียเงินแล้ว
โอ้ยมือใหม่มาเจอมือเก่า
เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
นี่เลยนี่เลยเราพวก sneak peek อยู่แล้ว
สนิทพีท เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปเอา ผมลองไปอีกอันนึงนะ
ได้ โอ้ยแค่
ขอสักอันนึงเถอะความเท่าเทียมกันอ่ะ คุณกิฟต์ประหยัดกระสุนหน่อยเราจะใช้ซื้อของเลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง
ไปเด็กบ้าออกไปอ้วน ลิงบ้าลิงกัก
หยุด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 เร็ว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 ซอมบี้มาเร็ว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  เย้ทัน
โอ้ย
พร้อมพร้อม
หายไซเลนชิบหายไซเลน
ใส่เลนอีก แบบ
เอ๊ะเอ๊ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ขอกำลังเสริมมาทางนี้ด่วนฮะ
ไหนอะ
ทำไมเหรอ
ทางล่างครับซอมบี้เยอะเลย
ไปละไปละเดี๋ยวหัวน้ำเงินมันคนตามลงมา
อุ้ยอุ้ยไอ้อ้วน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 
ถ้าจำไม่ผิดน้ำเงินมันไปไฟกับสีเขียวให้มันไปไฟกันเราพยายามเก็บหลังๆไว้เพราะเราสู้ไม่ได้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเที่ยวอยู่ไหน
มันมีกำหนดเวลาไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยเป็น
เวรกรรมเวรกรรมเดี๋ยว
ตายแล้ว
Someone's beaten us to it. There are scavengers about.
ไหน
We're not gonna lose this one.
เร็วเข้าเร็ว เข้าทำไมผมอยู่คนเดียวเนี่ย
After him!
อยู่ไหนอะผม
เฮ้ยโซล่าเร็วๆชุบชุบชุบ
อยู่ไหนผมหาคนไม่เจอกิฟ
อ่ะไม่ทัน
ทำไม คนอื่นไปไหนกันหมดอะ
ผมก็หาเขาไม่เจอที่ไหนกัน
อยู่ข้างล่างจะตายแล้ว
ไหนวะ เอา เจอ
We're not gonna lose this one.
ผมตายแล้วเนี่ย
After him!
ช่วยด้วยโดนไล่อยู่ ไอ้ไซเลนแกจะตามติดเราไปถึงไหนฟะ
ฮิวดิฮิวฮิวโอ้ยแหลกแหลกอะไรแหลกตอนนี้
เฮ้ยพี่มีสองดาวมีดาว
ไซเลนมันเล่นเรา
เฮ้ยมีดาวมีดาว
โอ้ยแหลก แหลกแหลกโอ้ยแหลก
เออทุกคน
อยู่ไหนอะผมหาตัวไม่เจอ
ทุกคนมีดาวสองดวง
ดาวสองดวงหมายความว่าไงฟะ
อะไรคือดาวสองดวง
อะไรคือดาวสองดวง
ไอ้ไซเลนเอ้ย
คล้ายๆกับเดอะสตาร์คนคว้าหรือเปล่า โอ้ย
โอ้โหบิงอะ
แหลกอะ
แล้วกอนใจอยู่ไหนอะ
ตายแล้วฟื้นมาแล้วฮะ
มันอยู่ไหน นะ
เออ
อยู่แป๊บ
โอเคแค่นี้ก็เท่าเทียมกันแล้วส้มสอง น้ำเงินสองเขียวสอง
เราพยายามอย่าไปไฟกับมันอะเรา backdoor ไปดีกว่าผมว่าพวกเราไฟสู้ไปก็ไม่ได้
แดงดอก
พวกเราก็สู้ไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะพวกเรา
เฮ้ยเรากลับรถก่อนเอากลับรถก่อนเร็วกลับรถก่อน
อะไรอะ
เฮ้ยกลับไปที่รถ
เขียวทำไมอะ
A hoarder's running loose. No
อ๋อ
กลับที่รถเอา
doubt he's got
สีเขียวได้
ของไปเก็บเอาของไปเก็บที่รถ
supplies on him.
ดูแล้วมันต้องเอาของไปเก็บ
อ๋อ
ผมว่าทำไมฝั่งมันถึงไม่ของไม่ตกเลยเวลาเราสู้กับมัน
ไม่แต่ตรงกลางมีบอสดิ
แล้วใครจะอยากไฟอ่ะ
ไม่ยุ่งด้วยหรอกนะ
โอ
อ๋อมีน่า
้
มิน่าล่ะไอ้ยังว่ากล่องคืออะไรผมก็งงอยู่ตั้งนาน
เอาเก็บ
เอ้ยอันนี้ทำไมอันนี้มัน
เนี่ยเก็บของ
นี่ใช้งานไม่ได้ต้องสั่งมาจากพลังงานแสงอาทิตย์นี่หว่า
เก็บตรงนี้เหรอ
กด X อ่ะ
กดเล็กกดเล็กกดเล็ก้
โอ
มาแล้ว
โอเคไม่มีของละ
ไปดูเฮ้ยสีน้ำเงินมายึดฐานเรา
รีบไปสิ
We're about to lose a supply point.
ที่แน่ๆสีน้ำเงินอันติน่าจะแรงกว่าพวกเรานะ
ไป แต่ถ้าเกิดมาตัวเดียวเราก็ไฟได้นะ
ขอให้จริงเถอะ ขอให้มันมาตัวเดียวขอร้อง
ไปเร็วไปเร็ว
นั่นไงการันตีเลยมาตัวเดียวเว้ย ปึ๊บ
อันตีว่าว
ไม่ว่าวรู้สึกจะโดนนะ มาคนเดียวเหรอมาคนเดียวเหรอ
เราเรียกเพื่อนเราเรียกเพื่อน
มาคนเดียวมาคนเดียว
Scavenger's got the hoarder. Try and intercept him.
มันหนีไปแล้ว
ก็ปล่อยมันไปพวก
We're not gonna lose this one.
เราเฝ้า ฐานต่อ
After him!
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
แหลกเหมือนกัน
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ยทำไมมัน
โอ้ยแหลกครับ ผมเก็บของอยู่
We're not gonna lose this one.
สู้มา
After him!
โอ
เอาของไปเก็บรถไหม
้
โอ้ย
เอ๊ะหรือว่า
level up
สีน้ำเงินเอาอะไรมา มีดาวคืออะไรอะ
เอ๊ะหรือว่าของ เอ๊ะหรือว่าของผมเป็น skill ล่องหนว่ะไอเล็กไอตัวอา
ลองดูเด
เดี๋ยวผมไปเอาของมาเก็บรถก่อนนะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ skill ล่องหน
มันอาจจะแบบว่าเห็นในแต่ในทีมเดียวกันไงแต่ทีมคนอื่นอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมไปเก็บของบ้าง
โอเคมันต้องเนี่ยมันต้องเก็บของมาใส่รถอะเข้าใจ
ตอนนี้สีเขียวชนะแน่ๆดูชนะสีเขียว
เต็มมาฝั่งเรายังไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ไม่เป็นไรหรอก นะ
<laughs> เล่นกันไม่ค่อยจะเป็น
He's gigantic and out of control.
ตอนนี้พวกเราทำได้แค่ ปกป้อง ฐานตัวเอง
Quite a prize to be one if you ask me.
อย่ามักมากเลย
ไม่โลภไม่โลภไม่โลภ
มากๆในการมาลม
เอาเท่าที่มีฮะเราเอาเท่าที่มี
เท่าที่ฉันมี
โอเคมีอันเดียว
ผมมี5เมื่อกี้ สีเขียวเฮ้ยสีเขียวไปตีน้ำเงินไปเราไปเขียวกันไปยึดเขียวไปยึดเขียวเร็วๆตามผมมานี่เรา
ดูตรงไหนว่าเราได้อะไร
ฮะ ไปเขียวเออไปเขียวไปเขียว
วิ่ง ไปยึดเขียวมันเขียวไปน้ำเงินเราไปหาเขียว
ไปสีเขียว
เดี๋ยวไม่ใช่สีเขียวมันสีเขียวกับน้ำเงินกำลังตีบอสอยู่
ตั้งผมมันเราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
รู้สึกเหมือนมันกำลัง
ไปไหนกัน
พวกเราฉวยโอกาสนี้ทำอะไรดีอะ
พวกเราก็ยึดขาสีเขียวไง ทุกคนไปไหนหมดอ่ะ
อืม
ไม่ได้ตาม <laughs> ไม่ได้ตามไง
อ่ะ
โอ้ยผมโดนจับ
กำลังตามไปอยู่ถอยไปที่เดียวกัน
ผมเราไปช่วยผมเราจะไปช่วยผมมาแล้ว
เราฟันโดนเอ้ยเราโอ้ยโดนบ้าง
อีกแล้วอ่ะ
ปล่อยสิเฮ้ย
Not gonna lose this one. After him!
หาเรื่องเหรอ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมายึดฐานแล้ว
โหยแหลกว่ะ
เออไอ้นี่ตายตัวแรกเลย เอ้ย โอ้ย
สิ่งเราที่สีเราทำได้คือวิ่งไปยึด ของชาวบ้าน
Not gonna lose this one. After him.
เฮ้ยสีเขียวเข้ามาแล้วสีเขียวเข้ามาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
เร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆยึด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 
รีบยึดรีบยึดแล้วรีบเพ่น
อุ้ยอุ้ยมาช่วยคุ้มกันผมหน่อยดิ
มาแล้วเนี่ยกำลังวิ่งอยู่
อุ้ย
The hostiles are getting close to the end now.
สี
เอา
There's still time.
เขียวชนะแล้วอ่ะ
ชนะแล้วช่างมัน
10 9 8 7
เรายังงงๆระบบอยู่เลยอ่ะต้องลองอีกหน่อย
3
มาแล้ว
2
เย้
เราไม่มัก มากก็ดีพอแล้ว
This is too much for us. We won't be able to hold them off. Get in, we're out of here.
ขึ้นรถ
ฟาดไปเลยไป
เพนเสียนเพน
คืออะไรวะ
อ๋อ พวกเราไม่ค่อยจะขยื่นเลยนะ
ของเราได้แค่300ว่ะ
โอ้ย
ต้องมีของดีกว่านี้ ขอได้รับความขอบคุณจากทางแก๊งอาจจะอ่านทุกคนด้วยนะครับ